สวัสดีครับ สไตล์ลุงอาร์ตวันนี้จะมาไหว้ พระที่จังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นก็คือ หลวงปู่สวง ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ก่อนที่เราจะขึ้นไปไหว้หลวงปู่สวง ก็จะมีน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้ ชำระร่างกายก่อนที่จะขึ้นไปไหว้เพื่อขอพรจากท่าน เมื่อทำการชำระร่างกายเสร็จเรียบร้อยเราก็ขึ้นมาไหว้หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับคนที่มาไหว้ก็จะมากราบ ขอพร ในการค้าขาย การให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย ความเจริญรุ่งเรือง ให้กับตัวเองและครอบครัว ซึ่งหลวงปู่สวง ท่านเป็นพระ ที่มีเมตตา จนผู้คนแถวนั้นให้ขนานนามว่าเทวดาเดินดิน เมื่อไหว้หลวงปู่เสร็จเรียบร้อย ลุงอาร์ตก็ออกมาตีระฆังชัย ซึ่งเป็นระฆังที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว ก่อนจากกันลุงอาร์ตฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงอาร์ตครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญและร่ำรวย สวัสดีครับ